วันนี้เราจะมาอัพ Fade Kukri Knife ตัวนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยให้กลายเป็น M9 Bayonet Crimson Web กันนะครับ คลิกเดียวเท่านั้นครับ Crimson Web ครับ ไปแล้วครับ 51%ครับ ครึ่ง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 ติด ติด กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง CS2 นะครับ วันนี้เราจะมาอัพ Fade Kukri Knife ตัวนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยให้กลายเป็น M9 Bayonet Crimson Web กันนะครับ ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะวันนี้ แต่ก่อนเข้าวิดีโอ วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย Skin.club นะครับผม Skin.club เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับ Skin CS2 ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย เริ่มใช้เว็บ Skin.club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 7%ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ มาวันนี้เราอยู่กับเว็บ Skin.club เหมือนเดิมนะครับนะวันนี้เราจะมาอัพเป็น M9 Bayonet กันสีแดงเป็นสีที่ผมชอบ แล้วก็ M9 ก็เป็นมีดที่แบบสักครั้งอ่ะมันต้องได้ถือสักครั้งอ่ะนึกออกไหมเออเป็นมีดคลาสสิกนะมาหาอะไรเปิดเล่นกันก่อนละกัน Silent Disco นะไหนกล่องนี้เป็นกล่องอีเวนต์นะครับมา แล้ว ออกมาเป็นเอ้ยอาซิมอฟเกือบออกครับจะเป็น Snack Attack ครับ โอ้โหเปิดแบบไม่มีความคาดหวังครับ Galactic Faces ดีกว่านี้ 71 เหรียญครับ มีโอกาสได้แบบ Butterfly Knife Gamma Doppler อะไรเงี้ยเนาะเผื่อจะได้กับเขาบ้าง Galactic Faces ครับ อยากได้ Butterfly จังเลย Butterfly เฮ้ยเฮ้ยโหเฮ้ยก๊อก Gamma Doppler ก็น่าจะไม่แย่นะเอ้ย100เหรียญกำไรครับ เออ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ นี่ดีกว่า Trinity Force ครับ 30 เหรียญครับ มีโอกาสได้ M9 Bayonet Doppler ครับโหถ้าได้อันนี้ก็คือไม่ต้องไปรอตีอันนั้นแล้วนะ เออ Trinity Force ครับ แล้ว Trinity Force ออกมาเป็น Cobalt ไปไม่ถึงครับ โอ้โห Trinity Force ครับ 1 เหรียญเท่านั้นครับ มานี้ครับ พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยประจำ episode ครับ มีคนเปิดกล่องนี้ได้ Bayonet Crimson Web นะครับเผื่อเราจะได้ Crimson Web หลายชิ้นนะวันนี้นะ Legendary House โอ้เฮียแพงพ่อตายไอสัตว์ไม่เปิดแล้วเฮียมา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 พี่เปิดได้ผมเปิดด้วยครับ เอาอีกรอบนะเออมีคนได้นี่ Crimson Web ครับ Stiletto Knife ครับเผื่อเราจะได้กับเขาบ้างครับโอ้เฮียทำไมมันแพงจังวะ สัตว์ไม่เปิดไรเฮียหากล่องคนดูเปิดกันดีกว่านะครับ UYN สร้างกล่องมาให้เหรอ เฮ้ย shout out UYN นะ ผมเจอ UYN ในเกมแล้วเขาก็อัดคลิปเอาผมไปลงด้วย ผมเขินชิบหายทำตัวไม่ถูกแล้ว ขอบคุณ UYN มากเลยนะครับ ที่แบบว่ามาเม้นคุยกันนะ เดี๋ยวไว้เผื่อได้collab กันนะ นี่ คนอื่นเขาทักคุยกันหลังไมค์กูพูดออกกล้องเลย AUYN X NXZ 20%ครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือใครสร้างนะ อาจจะไม่ใช่ UYN สร้างก็ได้ อาจจะเป็นแบบว่าคนดูของเราทั้ง 2 ช่องนะครับ มีโอกาสได้ M4A1S Masterpiece นะ ที่เหลือเต็มไปด้วย NXZ Special นะ โอ้ ใครสร้างนี่คือคนดูแบบว่าแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ มา 19.19 เหรียญครับ UYN X NXZ 20%ครับ สร้างโดยคุณ M Mr. Mome นะ แล้วออกมาเป็น โอ้โห กูถามจริง NXZ Special 0.03 ครับ กูจะบ้า อ่ะ เปิดแม่งสัก 3 กล่องมา สีเขียวมาเลยครับ UINX NXZ ครับ 20%ครับ Mr. โมเมครับนะคุณโมเมขอบคุณมากเลยครับที่สร้างกล่องมาให้ครับ ทีหลังไม่ต้องครับ เฮ้ย ได้อยู่มีกล่องนี้ 50 เหรียญฮาซาดครับมาไงเนี่ย โอ้โห ขอบคุณคุณยูโมเมครับ สร้างกล่องมาเยอะๆเลยนะครับ อ๋อขัดก็เท่าทุนนี่หว่าเออได้อยู่ได้อยู่ขอบคุณครับ NXZ โจนา40% profit คืออะไรอ่ะ เอออุ้ยมีโอกาสได้คาราบินรอนะ โอ้เอาเรื่องจัดมา 47 เหรียญครับ มาสักกล่องหนึ่งครับ สร้างโดยคุณโจนาครับ 40% profit เลยเหรอ มันเยอะอยู่นะ 40%เนี่ย เออ แล้วออกมาเป็น Gamma Doppler ครับ profit นี่ profit ใช่ไหมสก96เหรียญครับกำไรอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้คนดูเดือดจัด เออ เอาเรื่องจัดนะ กล่องคนดูวันนี้เอาเรื่องนะ ขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะ นี่เลยครับ กล่อง This is a major ครับ 71.17 เหรียญครับ กล่องสุดท้ายที่เราจะเปิดกันวันนี้นะ เออ วันนี้มาเร็วไปเร็ว เพราะว่าใจผมไปอัปเกรดแล้วนะ มีออฟเมดูซ่าด้วยนะครับ เออเหอะแล้วก็มีถุงมงถุงมือนะ เต็มเลย อันนี้ออกฟ้านะ This is a major ครับ เออ มาแล้วครับนะ เปิดมาแล้วครับ แล้ว100กว่าเหรียญของเราออกมาเป็นถุงมือ ถุงมือไปไม่ถึงครับ โอ้โห M4A1S Nightmare ครับ 11 เหรียญครับมาไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงครับ ถึงเวลาที่คนลอยคอรอคอยวันนี้ skin มีแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นครับ เออ เริ่มมาเราต้องเอาชิงเอาชัยก่อนเลยครับ Hyper Beast ครับ Field Tested ครับ <coughs> คูณ 1.5 ฮะ ตัวนี้ ชิวๆนะ 60.906%ครับ มาแล้วครับ เราหมุนมาอย่างนี้ ไม่น่ามีปัญหาครับ ติดครับ เย้ติดติดก็ต้องตีต่อครับ ผสม Fever Dream เข้าไปแล้วก็คูณ 2 ซะเลยครับ โอ้โห Damascus Steel ครับ Navaja Knife ครับ 43.019%ครับแล้วครับ แล้วหมุนมาอย่างนี้ถึงแล้วน่ะ เรียบร้อยครับ คูณ 2 ครับ โอ้โห วันนี้ครับ เทพอัปเกรดเว้ย วูมาเลย ถุงมงอีกถุงมงถุงมงถุงมือเลยต้องมาแล้วเนี่ย finish line ครับ Moto Gloves ครับ 235.68 เหรียญครับ โอ้โห แล้วไปอีกได้ไหม ไปอีกได้ไหม ไม่เป็นไร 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 เราเอาเคล็ดเราแบบว่าชงก่อนไงเราชงก่อน ตีคูณ5ซะหน่อยเรียกอะดรีนาลีนนะ คูณ 5 ครับ Rust Coat ครับ Gut Knife ครับ Battle Scar ครับ 18.767%ครับ คูณ 5 ดอกนี้ครับ คูณ 5 คูณ 5 คูณ 5 โอ้โห ไม่ใกล้ เกือบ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  เราตีเอาดวงทิ้ง เรารอของใหญ่เลยคุณ นี่คูณ 5 อีกชิ้นด้วย นี่มาดิ Searing Rage ครับ AK Fact New นะ โอ้แล้วเลยครับ ดอกนี้ครับ โอ้โห นะคูณ5กูพอแล้วคูณ 1.5 ครับมาหน่อมแนมหน่อยครับมาหน่อมแนมหน่อยนะ78 เหรียญครับ StatTrak ครับ Orbit MK นะ MK อะไรวะ Orbit Mark 1 นะครับ AK47 ครับ Battle Scar ครับ มาเลยครับ มาเด้คูณ 1.5 ครับ มาชิวๆชิวๆใส่ Gamma Doppler เข้าไปเพิ่มแล้วก็คูณ 1.5 ด้วยเลยครับ มาแล้ว Blue Steel ครับ Kukri เหมือนกันครับ มาแล้วครับ 60%ครับ 261.88 ครับ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ซัดอย่างเดียวครับ แล้วติดไง เออ มาดิ มาดิ คือเทพอัปเกรดอะไม่ต้องพูดเยอะ นี่เราสับด้วยเราสับด้วย สับมาตีตัวนี้นี่คูณ2ครับคูณ2คูณ2 Paracord Knife ครับ 45.034%ครับ เออคูณ2อย่างนี้ คูณ2อย่างนี้ มาอีก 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 ติด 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 let's go มาเลย นี่เรารวมกันเดี๋ยวเรารวมอันนี้กันแล้วเราคูณ 1.5 เดี๋ยว Blue Steel ครับ StatTrak ครับ Talon Knife ครับ 60.414%ครับ มาแล้วครับ แล้วคูณ 1.5 อ้าว ชิบหายแล้วครับ วัยรุ่น oh my god แตก คือผมรู้ว่าคลิปวันนี้มันสั้นเว้ย แต่ว่า Kukri Knife Fade ครับ Minimal Wear ครับ มีดเล่มเดียวที่ผมอยากได้วันนี้ครับ M9 Crimson Web Field Tested ตัวนี้นะครับ คลิกเดียวเท่านั้นครับ 51.134%ครับ คลิกเดียวเท่านั้นครับ Crimson Web ครับ ไปแล้วครับ 51%ครับ ครึ่ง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 ติด ติด ติด ไอ้เหี้ย ติดดี Oh my god เฮียไฮยาไม่ติด โอเค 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 คลิปสั้นเลย <laughs> จบกันไปนะ ก็เรียกได้ว่าต้องมีสักวัน <laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ skin.club นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ยนะนิดเดียวนะครับ ใช้ skin.club ครับ ใช้โค้ด NXZ01 นะครับ รับไปเลยโบนัส 7%หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ วันนี้ครับของแจกครับ นี่เลยครับ Op Mortis ครับ Minimal Wear ครับ StatTrak ด้วยนะตัวนี้นะเออเดือดเดือดครับ แจกไปเลยนะครับกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะฮะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์กด sub NXZ ให้เราหน่อยนะครับ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ลงมีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดครับนะคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ครับนะฝากด้วยครับฝากช่อง CS เล็กๆ ช่องนี้ด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะชิวๆนะรอบหน้าเผื่อได้มาตีใหม่นะเออเจอกันใหม่ครับอ่ะสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย